ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับ ได้เวลาที่น้องๆจะกลับบ้านกันแล้วครับ เดี๋ยวจะให้น้องๆลงตะกร้ากันนะครับ
ไปกลับบ้าน
<laughs> มีบ่น อ่ะ เปิดของพีเตอร์หน่อย พีเตอร์ลงเลย อืม พี่ฉุยไปกับพี่เก๋า เอา เอา ติด ติด ติด
เข้าบ้าน
เอา เอา เอามือวาง เอามือวางที่ขอบ โอเค ไป อืม ปิดเลย ปิดเลย
อ๋อ
หอมน้อง พี่เข่งมา เอามือเกาะขอบไว้ อ่า แล้วก็ตีตูดนิดนึง อุ๊ย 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 ไหล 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 <laughs>
กลับบ้าน
พี่เข่ง อืม พี่เข่งนี่เวลาจะกลับบ้านชอบทำตัวไหล อ่ะ ต่อไปนิมาน
วิ่ง
นิมานวิ่งหนีไปแล้ว <laughs> เจอไหม เมื่อกี้นิมานวิ่งไปอ่ะ นิมานยังฝึกไม่ได้นะครับ ยังไม่รู้เรื่อง
ต่อตายกูแล้ว
เอาวางครึ่งตัว ครึ่งตัว แล้วก็ตีก้น เข้าไปครึ่งตัวก่อน อ่ะ แล้วก็ตี โอเค ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านไปหาน้องคำแพงกัน ตอนนี้น้องๆมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาน้องๆเข้าบ้าน นี่บ้านก็จะโดนยึดแล้วนะครับ โดนต้นไม้ยึด นี่ใครออกก่อน ไปเลย พี่เก่าไปแล้ว ออกมาเลยครับ พีเตอร์ มา อ่ะ เกาเล็บเลย <laughs> เสารับเล็บต้องวางไว้รอบโซฟาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วโซฟาจะไม่เป็นรอย พี่เข่งซ้อมเดินแล้ว